สังคมไทยบางทีเราชอบวัดคุณค่าคนจากเงิน แต่ของญี่ปุ่นจะไม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน ช่างทำสวน คนทำขนม ทุกคนสามารถมีอิคิไกแล้วก็มีความงดงามในชีวิตของแบบตัวเองได้หมดเลย อิคิไกคืออะไรนะคะ อิคิไกมาจากคำว่าอิคิรุกับคำว่าไก อิคิรุก็คือชีวิต การใช้ชีวิต to live นะคะ ไกก็คือคุณค่า การรู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่านะ หรือรู้สึกว่าดีจังที่ได้เกิดมา มันเป็นผลลัพธ์ เป็นความรู้สึกเราที่บางอย่างเกิดขึ้นแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าดีจังที่ฉันได้เกิดมาเจอสิ่งนี้ ดีจังที่ฉันได้มีชีวิตอยู่ได้พบสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นอิคิไกเนี่ยมันก็จะมีอิคิไกเล็กๆ เช่น กินขนมเค้กอร่อยมากเลย ดีใจจังเลยที่แบบโอ้เชฟเขาคิดเมนูนี้ขึ้นมาทำให้เราได้มีชีวิตมาเจอขนมอร่อยขนาดนี้ อันนี้เป็นอิคิไกเล็กๆในชีวิตประจำวันสุขของเราเอง กับอิคิไกอีกอย่างมันจะเป็นอิคิไกใหญ่ เช่น เป้าหมายในการทำงานละครูมีเป้าหมายที่อยากจะให้ผู้ประกอบการไทยคิดดีทำดีทำสินค้าดีๆเพื่อคนไทยและโลก พอเรามีเป้าหมายใหญ่มันก็จะเหมือนมีพลังว่าแบบฉันต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อสอนทุกคนสอนให้ทุกคนทำการตลาดดีๆทำธุรกิจดีๆสิ อันนั้นคืออิคิไกใหญ่ อิคิไกมันมีได้เยอะมากเลยค่ะ แล้วมีขึ้นได้เรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับว่าเราสัมผัสความสุขของงานของเราตรงหน้า หรือเห็นผลลัพธ์ของงานเราหรือเปล่าว่างานเรามีคุณค่ากับคนอื่นยังไง สมมติมีรปภ.2 คน คนหนึ่งแค่โบกรถ ก็หน้าที่ฉันเขาจ้างฉันมาโบกรถฉันก็แค่โบกรถ แต่คนที่มีอิคิไกก็จะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่ยืนตรงเนี้ยรถอาจจะชนกันก็ได้ หรือคนที่ไม่รู้ทางเขาไม่รู้จะถามทางใคร การที่เรามาอยู่ตรงเนี้ยเรามีคุณค่ามากเลยนะ การที่เรามีชีวิตอยู่มาทำงานตรงเนี้ยมันมีคุณค่ามากเลย เพราะว่าช่วยให้รถไม่ชนกัน ถ้ารถไม่ชนกันทุกคนขับจราจรได้อย่างมีความสุข เฮ้ยมันมาจากเรานะ มันไม่ใช่การอวยตัวเองนะ <laughs> แต่มันคือการเห็นคุณค่าของงานเราจริงๆว่า งานเราเป็นอะไร ถามว่าคนญี่ปุ่นรู้จักคุณค่าของตัวเองได้ยังไง สิ่งหนึ่งมันอาจมาจากการที่เขาใส่ใจในรายละเอียดเนาะ แล้วก็เป็นสังคมที่ขอบคุณกันบ่อย คือเขาขอบคุณคนอื่นด้วย แล้วคนอื่นก็มาขอบคุณเราด้วย อย่างเมื่อกี้เราขอบคุณคนเก็บขยะ แล้วนึกภาพนะ เราเป็นคนที่เก็บขยะทำงานเหม็นๆมาตลอด แล้ววันหนึ่งเราได้รับจดหมายขอบคุณ เฮ้ยมีคนเห็นเรา มีคนเห็นคุณค่าเรา เราก็จะเริ่มเห็นคุณค่าของงานตัวเอง แล้วพอเราได้รับคำขอบคุณ เขาอาจจะกลับไปอยากจะขอบคุณคนอื่นต่อก็ได้ อาจจะยิ่งส่งต่อพลังให้กับคนอื่นต่อไปก็ได้ ฉะนั้นจริงๆ อิคิไกเล็กๆของครัวนึงก็คือการถ่ายทอดเรื่องการขอบคุณบ่อยๆเนี่ยแหละค่ะ ให้กับคนไทยได้เห็นได้รับรู้ ยิ่งเราขอบคุณคนอื่นบ่อยเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นการช่วยให้เขาเจอคุณค่าของเขาเองก็ได้ บางคนไม่รู้เลยว่าตัวเองมีคุณค่ายังไงบ้าง ถ้าเราขอบคุณเขาเราจะยิ่งทำให้เขาได้เห็นคุณค่าของเขามากขึ้นก็ได้นะ ถ้าเกิดผู้ที่ชมอยู่ในคลิปนี้ค่ะ เห็นว่าใครทำอะไรดีกับเราอะค่ะ อยากให้เราขอบคุณเขา อยากให้ลองกล่าวชื่นชมเขาไป เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยเขาเห็นอิคิไกของเขาก็ได้ ในทางกลับกันตัวเราเองถามว่าเราจะเห็นอิคิไกได้ยังไง เราอาจจะเห็นจากตอนที่เราได้รับคำขอบคุณ มีคนมาขอบคุณเราก็ได้ว่าเอ้ยสิ่งที่เราทำเป็นประโยชน์แบบนี้นะ เวลาที่เขาขอบคุณเราลองนึกดูค่ะว่าเขาขอบคุณในอะไรเรา ลองนึกไปถึงชีวิตของเขา เช่นเราทำร้านขนมออนไลน์แต่มีคนบอกขอบคุณขนมอร่อยมากเลย ลองจินตนาการไปก็ได้ว่าเขาอาจจะซื้อไปกินกับแฟน เขาอาจจะซื้อไปฝากแม่ แล้วแม่เขาชอบมาก แม่เขามีความสุข หูขนมเราทำให้ครอบครัวนี้มีความสุขมากเลยเนาะ แล้วเนี่ยอาจจะกลายเป็นอิคิไกหรือคุณค่าของเราก็ได้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรหรือเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรพอบอกว่าเกิดมาเพื่ออะไรมันฟังดูยิ่งใหญ่มากนะคะแต่อิคิไกถ้าถอดให้มันง่ายขึ้นอีกก็คือเราทำให้ใครมีความสุขยังไงได้อะเราทำให้ใครมีความสุขยังไงได้ถ้าเราตอบคำถามนี้ได้นั่นแหละแปลว่าเราเจออิคิไกของเราแล้ว ทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่เราจะไปเกลาคนอื่น